ฮัลโหลสวัสดีครับ
เข้าหัว เฮ้ยใครสวัสดีกูอ่ะสวัสดีครับน้องชื่ออะไรอ่ะ
A few moments later.
น้องน้องเอ้าน้องมึงคุยกับกูสิน้อง
ไม่วะ
อะไรพี่
อย่าให้กูเจอมันในชีวิตจริง
เลยกลางเหกเลย
ฮะอะไรกลางแหกนะพี่ขอโทษครับ
อุ้ยไม่เก่งเหมือนในคลิปเลย
ฮะ
มึงจ้างอายุเกเล่นใช่ไหมเนี่ยในคลิปอ่ะ
ได้อายุโอเคอยู่ใต้ส้นตีนกูครับจำไว้ด้วยแต่ถ้ากูโดนดราม่านะกูโทษมึงแค่นั้นเนี่ยสภาพเดินยังไม่ตรงเลย เฮ้ยปืนขี่คู่ น้องๆไม่รู้หรอกว่าพี่เนี่ยเคยมีแล้วกูจะยกตีนมาทำไมวะน้องๆไม่รู้หรอกว่าพี่อ่ะเคยมีประวัติและความรู้สึกกับปืนคิดคู่มาก่อนเว้ยใครทันมั่งสมัยเล่น PB แล้ววันนี้พี่จะมาโชว์ความโหดเมื่อ8ปีที่แล้วที่เล่นพี่เล่นพอยแบงค์แล้วเอาปืนคิสคู่ไปกาดยิงศัตรูดูนี่ชื่อช่องนนนี่ยาโอ้ยถึงเลยอ่ะ เย้นนนี่กาดยิงเอ๊ยอย่าโคตรตึงโคตรตึง
ฟังบางว่ากูไม่ได้โปร
เจสะบัดเมายิงอะครับเมื่อ8ปีที่แล้วอะสะบัดเมายิงอะครับปืนคิดคู่พี่บอกแล้วอย่าให้พี่ได้จับปืนคิดคู่และเรามาลองดูซิว่าถ้าเป็นเกม Free Fire เนี่ยพี่จะโหดเหมือน PB เมื่อ8ปีที่แล้วหรือเปล่าเอาจริงพี่แบบเหมือนได้กลับไปอยู่จุดเริ่มต้นของตัวเองเลยนะครับคือพี่รู้สึกมีไฟในการที่จะทำคลิปและทำคอนเทนต์ต่อไปไม่ว่ายอดวิวพี่จะเหลือหลักหมื่นก็ตามลุยดูซิว่าเริ่มมากี่เพจไปกันเลย ออกโคตรง่ายโอ้โห ดีดเหมือนกินใบท่อมเลยโอ้โหเท่อะหมดไปเอ้ย 1,000 เพชรเองนะโคตรชิลเลยอะถือว่าถูกมากเลยนะครับเศษตังหมดแทบไม่ถึง1,000 เพชรด้วยเดี๋ยวลองต้องถือโชว์ต้องถือโชว์แอคสาวอ่ะนิดหนึ่งละกันเดี๋ยววะ น้องๆดูดิครับ สาวเห็นจะต้อง add พี่มาแน่นอน 100% ดูดิโคตรเท่อะมีท่ายิงปะวะไม่น่ามีท่านะแรงแน่นอนนะครับวันนี้พี่จะคือแบบ คือพี่จะลง rank 4v4 นะครับมีน้องๆหลายคนเบื่อแบบเฮ้ยพี่เบื่อแบบตั้งไอ้ wall ไม่จำกัดแล้วอ่ะคือมันหมดยุคดึงหัวแล้วเข้าใจปะอะไรเงี้ยพี่มาเล่นแบบอะไรที่มันปกติบ้างได้ไหมเบื่อตั้งไอ้วงไอ้ wall อยู่นั้นนะโอเคจัดไปถ้าถามว่าทำไมพี่ไม่เล่นแบบ survival ว่าแบบโดดร่มอ่ะ survival อ่ะอะไรเงี้ยคือปืนคิดมันน่าจะหายากนะครับเราก็ค่อนข้างจะเล่นลำบากนะครับทำ map แบบ survival มันต้องใช้ยิงระยะไกลด้วยไงแล้วเป็นคิดคู่อ่ะพี่ไปศึกษามานะครับคือมันยิงยากนะครับเพราะว่าระยะไกลๆนี่ยิงไม่เข้าและยิงไม่โดนเลยนะครับ damage ฟรีนะครับมันต้องระยะใกล้ๆเลยอ่ะแบบปืนคู่อ่ะกาดยิงกาดยิง มาเลยโหมด 4v4 ใครก็ได้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เข้าหัว เฮ้ยใครสวัสดีกูอ่ะสวัสดีครับน้องชื่ออะไรอ่ะน้องมันดาวหนึ่งแล้วช่วยพี่หน่อยดิมันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเลยอ่ะน้อง เข้าหัวน้อง
เฮ้ย
เข้าหัว ทำไมไม่ตายอ่ะ
ตะโกนทำเพื่อ
ตายหนึ่งน้องช่วยพี่หน่อย น้องพี่โดนหลุม น้องช่วยพี่หน่อยมันจะตายอยู่แล้วน้อง ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเพื่อนขึ้นไปเลย ขึ้นไปสาดเลยขึ้นไปสาดเลย เออขึ้นไปสาดเลยสวย ดึงเป็นหัวดึงเป็นหัวใช่ไหมน้องน้องน้องเอ้าน้องมึงคุยกับกูสิน้อง
ทำไมวะ
อะไรพี่
ตะโกนทำไม
เอ้าพี่อารมณ์เกมอะพี่เข้าใจอารมณ์เกมอะอารมณ์เกมอะเออพี่โตแล้วพี่รู้เรื่องอะไรวะพี่เข้าใจอารมณ์เกมอะเออ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เอออย่าให้กูเจอในชีวิตจริง
อย่าให้กูเจอมันในชีวิตจริง
เลยกลางเหกเลย
ฮะอะไรกลางแหกนะพี่ขอโทษครับ
ไม่ผมรู้รถกลางเหกกลางเหกครับ
พี่ครับ
พี่ฟังผมนะผมถามตรงๆคิดทูวีทำไมมันไม่มีในโหมดนี้
ไอ้พวกนี้ไว้
ไป
โอ้โหล้ม
น้องไม่เป็นไรพี่แบกเองพี่ดึงหัวทุกตัวเอ้ยมันหนักพี่ ตาย หลังไปยิงพี่ ตายหนึ่ง
โอ้ผมหัวหนึ่งนะ
เฮ้ยมันขึ้นมาสิเพื่อนสินทง
ไม่เก่งมัน
สินทรงพลังมึงโดดขึ้นมามึงโดดขึ้นมาสินทรงพลังมึงโดดขึ้นมามึงโดดขึ้นมาสิมึงโดดขึ้นมาสินทรงพลัง
เฮ้ย
มึงโดดขึ้นมา
อย่านิ่ง
มันจะตายอยู่แล้วมันซากยิงสวยอีกตัวหนึ่งอยู่ในรูอยู่ในรูทุบกูก่อนไม่ต้องฟังทุบกูก่อน
โอ้
มึงซุบกูสิทรงพลัง สิทธิ์หลวงพ่อชุบกูก่อน มึงจะเอาไหมปัจจัยอ่ะเออสวยชนะพี่อ้าวผมถามจริงแล้วปืนคีตวีมันไม่มีวะ
เฮียไม่เก่งเหมือนในคลิปเลย
พี่ผมกูดึงหัวทุกตัวครับมึงเอาไงวะฮะมึงเอาไงวะกูถามมึงเอาไงมึงเอาไงกู
มึงนี่ไก่จริงๆเลยเนาะมึงจ้างอายุเกเล่นใช่ไหมเนี่ยในคลิปอะ
ได้อายุโอเคอยู่ใต้ส้นตีนกูครับจำไว้ด้วยแต่ถ้ากูโดนดราม่านะกูโทษมึงแค่นั้นเนี่ยจะดูถูกกันเกินไปละมึงคิดว่าเด็กยุคใหม่อย่างเอายูเคมันจะกูลงเหรอสภาพเดินยังไม่ตรงเลย เข้าหัวเนี่ยมันทำได้ไหมอายุเคดึงหัวแบบกูเนี่ย
เก่งเหรอเก่งกว่าพี่
อัดตัวทั้งวันนะเฮียกูดูมาละอัดตัวทั้งวัน
ครับก็ยิงกูไป
เอ้ยช่วยกูหน่อยดิเฮ้ยเอ้าเพื่อน
เก่งเหมือนในคลิปเลย
พูดอีกูออกนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิวะตายลงมาดิตายลงมาดิ
กูออกนะมึงบูลลี่กูอ่ะ
ขอโทษครับชุบไม่ทัน
ไม่เป็นไรน้องน้องทำเต็มที่แล้วใช่ไม่เป็นไรครับน้องน้องทำเต็มที่แล้วน้องอย่าเอาไอ้แบบไอ้นี่เป็นแบบอย่างนะบูลลี่คนอื่นดูถูกคนอื่นหาว่าพี่จ้างอายุเคเล่นน้องตอบมาเลยว่าอายุคีเอาอายุเคเอ้ยอายุเคกับพี่ใครโหดกัน
เฮียกูเก็บหมดไอ้เหี้ยเฮ้ย
อย่าแอคคุบปากนี่รำคาญ มันต้องมาฟอร์มดึงหัวฟอร์มตึงหรอก นั่นโง่ๆอย่างเงี้ย
จะตึงกว่าพี่อีกอะ
มาดิหนึ่งหนึ่งไหม
มึงจะเอาไงวะจะเอาไงวะ
กูจะได้รีวิวไหม skin นะกูถามดิ
เดี๋ยว
นายพูดดีๆดิสังคม Free Fire แย่เพราะนายเลยนะเว้ยทุกวันเนี้ยผมอะ cast เกมอะพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ดีต่อเกมนะเว้ยพยายามสร้าง community ที่ดีเข้าใจไหมเราช่วยกันได้ไหมเรามาจับมือกันดีกว่าเพื่อน
การเล่นเกมที่ดีควรจะมีสตินะครับ
เออโอเคครับโอเคครับตาหน้าเล่นด้วยได้เปล่าเนี่ย
สวยไปไกลตีนไม่ต้องเรียกกู เราเล่นพี่เดี๋ยวเล่นด้วยกันพี่ผมเจนไปน้องเล่นเปล่าน้องชาย เข้าหัว ตายสองตายสองน้องสองพี่
เบาเปล่า
น้องสองแล้วพี่ชาร์จเลย
เฮ้ยไปทำผมทำให้
สวยพี่โอ้โหครับ
ไอ้สัตว์แม่งตุ๋ย
เอ้ยเฮียแม่งตุ๋ยเฮียตุ๋ยบัดตังหรือเปล่า
จัดกิ่งตายเลยมึงอะ
เอ้ยสัตว์ได้แค่ตุ๋ยแหละตุ๋ยพี่กูกระจอกเอองั้นแหละ
ช้าเลย
ตายแล้วพี่มันตายแล้วผมเอาให้ผมเอาให้ผมไหวผมไหว
ไหวผมเชื่อผมทำได้
เฮ้ยมันจะตายอยู่แล้วนะมันเจแล้วมัน
ชาร์จเลยเพื่อนชาร์จเลยเพื่อน
เจจีแล้วมันเจจีแล้ว
ชาร์จเลยเพื่อนชาร์จเลยด้านบนไม่มีใครอยู่ด้านล่างทั้งนั้นอะ
เออมึงสาเลเพื่อนมึงสาเลมันไม่ได้ตึงพี่มันไม่ได้ตึงมันฟอร์มดึงหัวไอ้พวกเนี้ยมันฟอร์มดึงหัวพี่ดูแน่ผมดึงเม็ดเดียวล่วง
ถามว่าผมมึง เป็นไงอ่ะ
สุดยอดพี่เล่นกับผมป่ะน้องชายเล่นกับพี่ไหม
เล่นครับ
ไม่ได้ถามมึงไอ้แก่แล้วเราเชิญไงพี่เชิญได้เลยใช่ไหมผมไปสร้างแป๊บนะ
ครับ
แต่นี้มันอยู่ได้เหรอ
มันขำอะไรของมันวะสรุปกูไม่ได้มารีวิวครับวันนี้กูมานั่งด่าเด็กกระโปรง
น้องตะกี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเสืออย่าลืมป่าเป็นหมาอย่าหิวเอ้ย
บาท เฮ้ยพูดผิด
ใครมันขับกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกไอ้ดิกูตบเลยเฮ้ยเพื่อนมันโถมขวามันโถมขวาฟังก่อนดิมันโถมขวาตรงกลางก็มี
โอ้ ยิงดิวะ
เข้าหัวแต่ไม่แตก
ไม่มีปัญญายิงเหมือนในคลิปไง
มันเปิดเกาะพี่มันโกงมันโกงไอ้ที่นี่เทพทู
ตะโกนทำเพื่อ
ไอ้เด็ก ขอโทษครับพี่ผมอารมณ์เกมลมเกม feel เกม feel เกม
ผมเข้าใจผมก็เป็น
ตาย ใช่ feel เกมเอาชนะเฉยเป็นไงโคตรชิว
พูดดีๆไม่ได้ไงวะ
ขอโทษพี่ พี่ซื้อปืนคิดให้ผมอีกกระบอกได้ปะสิทธิ์ทรงพลังผมจะเป็นลูกศิษย์พี่เลยพี่ซื้อแล้วทิ้งให้ผมดิขอบคุณครับผมจะเล่นปืนคู่ไงพอดีผมซื้อ
ขอมันเลยซื้อให้ก็ได้
skin ใหม่มาเออพี่มีเปล่าแค่นั้นเนี่ยพี่รู้จัก AS ปีดุงปีดีอะไรปะ
รู้จักครับ
ใช่เหรอมันไม่ค่อยดังพี่รู้จักได้ไงอ่ะงง
จ้องกระจอกครับสู้พี่ไม่ได้หรอก
สวยพี่ใช่พี่พูดถูกแล้ว ตายหนึ่งเข้าแต่หัวผมปืนคิดมาอย่างโกงพี่
พวกนี้มันชอบความดังอ่ะแต่สู้พี่ไม่ได้หรอกผมว่ากันงั้นเลย
เอองั้นแหละว้าวกูตายได้ไง พี่ปืนคิดกูโอ้ปืนคิดกูแตก
พี่
อย่างเดียวเลย
พี่ครับ
ไม่เป็นไรนะพี่
เก็บปืนให้ผมพี่ โอ้โหโง่วิ่งก็ช้าไง
พี่มันห้อมมาตวงแล้ว
ซ้ายมือสองขวามือสองกิ้วบุกเลยพี่บุกเลยผมคิดคู่ไหว
โอเค
ไหวชิวไหวชิวตายหนึ่งไหวชิวไหวชิว
ไปเนี่ยไอ้เหี้ยชอบทำจริง
ตายละตายละตายละ การหัว ตาย เอาหมดเลยพี่เอาหมดแล้วเอาหมดเลย
พี่ผม พลาด
โอ้ยโง่นะมึงอ่ะ
โอ้
กูถามเลยถ้ามึงลงแข่งมึงพลาดแบบนี้ได้ไหมกูถาม มันไม่ได้นะเว้ยมึงต้องยิงจังนะเว้ย
ยอมตายมันตรงที่เล่นเนี่ยแหละ เข้าใจปะ ยอมตายมัน
ว้ายกูจะตาย
โอ้ ไก่ไก่
เฮ้ยบูดีดีอ่ะเป็นไงตายชนะ
เพื่อน
คุณยิงซะหมดแม็กเลย
อ่ะมึงกูถามมึงตรงๆเอ้ย <coughs> พี่ครับผมถามพี่ตรงๆครับ RURK กับผมเนี่ยใครดังกว่ากันอ่ะ
เอาความจริงเลยไหม
ครับ
เอาความจริงนะ
ครับ
ไม่ขดไม่เคืองกันนะ
ไม่เคืองพี่เอาเลยใส่เต็มผมชอบเล่นสุดเลย
มึงเทียบเขาไม่ติดหรอก
ฮะอะไรเทียมไม่ติดนะ
อายุโอเคเทียบพี่ไม่ติดหรอก
อีธรรมดาเฮ้ยเราเพื่อนโดนตามตอนไหนวะน่ะ อีบักปอบมันกดเกาะ
ไม่เป็นไรพี่ ยิงนกก็แล้ว พวกเย็นนี่มันกระจอกกันตึงเองอะ
ไอพวกอ่อนชนะแบบชิวๆพี่ขอบคุณมากพี่ที่ช่วยซื้อปืนให้ผมแต่ข้างหลังไม่ต้องเสือกโทษทีละกันปะละยังไงล่ะ MVP ผมเองพี่ไม่มีกูทีมไม่นะหรอกขอบคุณมากพี่ผมปะละ ไม่เล่นแล้วพี่พอพี่คลิปยาวพี่ฟังไปเตะหมดประโยชน์หมดประโยชน์ก็ไร้บทหมดบทก็ไปกระตีนโอ๊ยหยอกก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว kriss นะครับซึ่งไม่ได้เน้นมารีวิวนะกูเล่นเกมแล้วกูลืมปิดไมค์เฉยเลยเจอศัตรูแล้วเรามาดู status ดีกว่าผมลืมพูดถึง status เลยนะครับง่ายๆก็คือ damage 1นะครับแล้วก็บวกระยะ1ข้อเสียคือ reload ช้าช้าตัดไปเลยนะครับที่ได้มาคือ damage เพิ่มนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญคือระยะ นี้ไม่ได้ทำให้กระสุนไปไกลขึ้นนะครับระยะนี้หมายถึงว่าแบบ เวลาเรายิงศัตรูที่อยู่ห่างจากเราอ่ะมันจะทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็บวก damage ไปอีกนะครับก็ถือว่าโอเคแต่จริงๆก็ไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับคิดคู่เพราะว่ามัน ก็เล่นยากนะครับมันยากกว่าลูกซองเพราะว่ามันต้องเข้าไปใกล้ๆนั่นเองนะครับนี่คือข้อเสียของมันเองแต่โดยรวมแล้วแม่งเท่เฟี้ยวเหมือน PB เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันไม่ลืมปักตะไคร้ตับตะไคร้ตับตะปอแต่เป็นคำพูดคำจาอะไรที่พูดไม่ค่อยดีก็ทุกอย่างคือ character และการแสดงและตอแหลคนดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม skill กู